สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิดีโอของบริษัท Singsangnapa นะคะ ผู้ผลิตและจำหน่ายทองคำแท่งทองคำรูปพรรณนะคะ วันนี้เรามีสร้อยลายใหม่มาแนะนำค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลย สำหรับเส้นนี้นะคะเป็นสร้อยลายเบนค่ะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตะกร้อนะคะ แล้วก็ห้อยด้วยจี้ระย้าแบบนี้นะคะ สำหรับเส้นนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 43 เซนค่ะ แล้วก็หนัก 2 สลึงค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย สำหรับเส้นนี้นะคะก็จะเหมือนกับเส้นเมื่อกี้เลย แต่ว่าน้ำหนักจะอยู่ที่ 1 บาทค่ะ ความยาวก็ 43 เซนเหมือนกันค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ สำหรับเส้นนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยลายเบนนะคะ คั่นด้วยลูกประคำนะคะ แล้วก็มีจี้หัวใจจิกเพชรค่ะ เล่นแสงวิบวับเลย สำหรับเส้นนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 47 เซนค่ะ น้ำหนัก 1 บาท ใส่แล้วก็จะสวยประมาณนี้เลย
สนใจสั่งซื้อได้ที่
Line @snp999
และติดตามช่องทางอื่นได้ที่